สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปเกมอน
โปเกมอน
เวิลด์ นี่อยู่กับผมเอสเกียร์ครับ
ผม GODDOG ครับ
แน่นอนครับวันนี้เราโอ้โหต้องเรียกว่าเป็น อี พี ที่ทุกคนตั้งตั้งตารอคอย
ถูกต้องครับทั้งจะเป็นสายสะสมหรือว่าจะเป็นผู้เล่น
ถูกต้อง
และแน่นอนพวกเราด้วย
หรือ ถูกต้องเราก็ตั้งหน้าตั้งตารออยู่เหมือนกัน
ถูกต้องครับนะ
เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่รอคอยมาค่อนข้างเรียกว่าสักพักแหละ
อ่ารอคอยมาถึง
กว่าจะได้มา
หกสิบเก้า อี พี เลย
ถูกต้อง
นะ
นานมากเพราะฉะนั้น อี พี นี้พิเศษแน่นอน
ถูกต้องครับ
นี่ครับวันนี้เราอยู่กับบล็อกใหม่เลยครับผม
ครับผม
ชื่อบล็อกอะไรครับคุณ GODDOG ครับ
อีวุยฮีโร่ครับผมนี่ฮะ
นี่ฮะวีฮีโร่นะมาพร้อมกับเจ้า
อ่า
อีบุยนะเขาเรียกว่าอ่าพร้อมกับร่างวิวัฒนาการของอีบุย
ใช่ครับ อ่า
นะเรียกว่าทั้งเก้าแบบใช่ป่ะอ๋อเป็นแปดแบบแต่ว่ารวมอีบุยด้วยเป็นเก้าตัว
อ่าการเข้ามาครั้งแรกของอีวุยในร่าง
อ่า
วี Max แล้ว V เลยนะ
ถูกต้องครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจประวัติความเป็นมาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเท่าที่ในประวัติศาสตร์การ์ดไทยเลยกัน
ใช่ครับ ครับผม
เป็นครั้งแรกเลยที่เรียกได้ว่าเอาเฉพาะอีบุยจับยัดเข้ามาในกล่องกล่องเดียว
อ่าเป็นกล่องที่มีอีวุยเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะ
ถูกต้องครับผมนี่ฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับโอ้โหนี่ฮะหน้ากล่องครับครบเลยฮะแปดตัวนะแปดธาตุนะแล้วก็
อ่า ครับ เก้าตัว
มีอีบุยตัวหนึ่งมาเป็นเก้านะครับผม
นี่ฮะ ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นการ์ดอ่าชุดเสริมความแข็งแกร่งจากชุดหอกหิมะขาวกับภูตทมิฬครับผมนะ
หอกหิมะขาวกับทูตทมิฬ นะครับผมเพราะฉะนั้นอ่าเซตนี้จะมาบล็อกเดียว
อ่าครับ
นะครับผมนี่ครับหนึ่งกล่องมีสามสิบแพ็คหนึ่งแพ็คมีสุ่มห้าใบนะครับผม
ใช่ฮะ ครับผมหนึ่งแพ็คมีสามสิบกล่องครับ
ครับนี่ครับโอ้โหก็สีสันสดใสนะ
ครับผม
เนี่ยมีปิกาจูด้วยนะโอ้โหปิกาจู
อ่า
drop ไปเลยนะ
ครับ
กล่องนี้ drop
นี่มันทางนี่มันโลกของอีวุยนะ
ใช่ไหม
เราจะพูดถึงอีวุยอย่างเดียวเลย
แน่นอน และแน่นอนครับโอ้โหมาแบบนี้มากับไทยจู่โจมทั้งต่อเนื่องแล้ว
อ่า ครั้งเดียวแล้วก็ต่อเนื่องครับผม
ใช่หาได้ทั้งต่อทั้งคู่เลย
ถูกต้องนะตามที่บอกเลยชุดเสริมเพิ่มความแข็งแกร่งเหมือนชุดสองยอดนักสู้
ในบล็อกนี้ อ่าครับผมก็สามารถคือเรียกว่าเสริมเข้าไปอีกเสริมความแกร่งเข้าไปอีก
ครับ อ่า ใช่ครับนะ
นี่ครับทำไมรอช้าแล้วเรารอไม่ไหวแล้วแกะเลยดีกว่า
ยังไงครับ ไม่ครับ
อีวุยฮีโร่ครับ นี่เรามาตามหาอีวุยกันนะว่าวันนี้จะออกมาเป็นตัวอะไร
อ่า อาจจะได้ เอ เอ นะ
อ่า
อ่าคุณนี่มีดวงกับอีวุยไหม
โอ้ยแล้ว มีมีมีผม
นี่เราอีวุยมาตั้งขนาดนี้
เป็นตัวเริ่มเลยนะเอาเอาแบบตัวร่างหลักมาเลยจะดูว่าน้องนี่จะพาให้
ใช่ฮะ มาเอาฤกษ์เอาชัยกันเลย
เอาเรื่องเอาชัยมา
นี่ครับโอ้โหกล่องก็สวยงามครับเรียกว่าชุดนี้นี่ต้องรีบไปจับจองกันหน่อยนะ
ใช่ครับเรียกว่าค่อนข้างตอนนี้ demand ในตลาดค่อนข้างสูง
ถูกต้องฮะ
เรียกได้ว่าตามหากันแบบให้ควักเลยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
การซื้อการอะไรนี่ก็ต้องอาจจะมีพิธีรีตองกันนิดนึง
อ่านะฮะ ก็เริ่มเลยไหมครับ
เปิดเลยฮะไม่รอช้าครับนี่ฮะเปิดขึ้นมาครับนี่ครับเป็นหน้าซองนะ
จัดไป อ่า ครับผม
นะครับดูอีกทีนะนี่ครับเป็นหน้าซองนะเดี๋ยวมาดูซองจริงกันเลยดีกว่าครับ
ครับ อ่าแล้วก็อย่างเดิมครับ
นี่โอ้โหโอ้โห
จะไม่มีการ list แล้วนะชุดหลังๆถ้าสังเกตกัน
ถูกต้องครับเหมือนเดิมเพราะว่ายุคนี้แล้ว คิว อาร์โค้ดนี่ว่า
อ่าครับผม
สแกนเข้าไปข้อมูลครบถ้วนนะครับผม
ถูกต้อง ทั้งหมดหกสิบเก้าแบบและมี question mark สามตัว
อ่า
อ่าก็คือ
ไปรุ้นเอา
ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นการ์ดพิเศษหรือการ์ดอะไรที่ไม่อยู่ใน list หรือเปล่านะ
อ่าต้องบอกกันเลยว่าตัวซองนี่สวยมากนะ
ถูกต้องครับเห็นไหมอุยมาตัวเบ้อเริ่มเลยนะ
ซองแบบโอ้โหสวยสุดๆไปเลยนะกล่องก็สวยซองนี่พอเป็นแวบๆนี่ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่
ครับผม ถูกต้องครับผม
โอเค
มาเราไม่รอเลย
เรามาทีละห้าซองก่อนเลยกัน
นะโอเคมา
โอเค ไปเลย
อ่า เดี๋ยวคุณตัดรอเลยนะนี่โหนี่ไม่ใช่ห้า
โอเค เอาเกิน
นี่ไม่ใช่ห้านี่หกนะเนี่ย <laughs> แน่นอนนะถ้ายังเป็นอ่าเขาเรียกว่าถ้ายังสล็อตนี้เหมือนเดิม
ก็คือเอาใบหลังขึ้นมาไว้หน้า
ก็เลยนะแล้วก็อ่า
อ่า
rate ของเรียกว่า อาร์ อาร์ ขึ้นไปเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดใบ
อ่า มาดูกัน
มาครับ เปิดมาครับซองแรกครับมูมาโครครับ
อ่า ครับผม
นี่ครับอ่าคูรุมิรุครับ
ครับ
ชิบิชิราซิครับ
ครับ
เบโรบาครับจู่โจมครั้งเดียวนะครับผมไปต่อไปครับฟอยไหมโอ้ไม่ฟอยครับแต่เป็น
อ่าจู่โจมครั้งเดียวครับ ยังเกาะ อื้อหือ
นี่ครับเป็น Treasure Energy นะเป็นนี่ฮะ
ยังไงครับใบนี้
ติดอ่าใบนี้เนี่ยเทียบเท่าพลังงานสายหนึ่งลูกนะครับ
ครับ ก็คือถ้าหยิบการ์ดใบนี้ที่มาจากรางวัล เราจะเอาใบนี้มาติดได้เลย
อ่า อ่าเรียกได้ว่าเป็นพลังงานที่สมมติว่าอยู่ใน prize
อ่า
แล้วเปิดขึ้นมาเนี่ย
ก็เอามาติดได้เลย
เหมือนตีเขาชนะเราได้ prize แล้วก็ติดพลังงานอีกลูกนะ
เนจีด้วย อะไรประมาณนั้นนะใช้ได้
โอ้ สุดยอดนะถ้าเราสามารถ control ให้มันไปอยู่ในอ่า prize ได้นะครับผม
ไพรซ์ได้โอเค มาดูฝั่งฝั่งผมบ้างครับเอาใบหลังขึ้นมาไว้ข้างหน้าก่อน
ครับผม
อ่ะ อย่างนี้ ปุ๊บ ใครร้อนครับ
แหมจู่โจมต่อเนื่องไอ้จู่โจมครั้งเดียวนะโหมาพร้อมกันเลย
โอ้โหจู่โจมต่อเนื่องก็มาฮะ โรตอมครับ มิซึโกโร่ครับ แล้วก็โอ้ยโอ้ย
ครับผมโอ้ยโอ้ย
มาอย่างรวดเร็ว
โอ้โหมาอย่างสวยเลยฮะ
นิมเฟียครับผม
นี่ฮะนิมเฟีย วี Max ด้วยนะฮะโชว์กล้องเลยฮะเป็นไทจู่โจม้
นี่ฮะโอ
ต่อเนื่องด้วยนะโหมาสวยมากนะฮะ
งามนะ เรียกได้ว่างาม จริงๆ แค่ วี Max ธรรมดาก็สวยแล้ว
สวยแล้วฮะ
ไม่ นี่ต้องรอดูนะ เอ เอ ว่าจะอาจจะเป็นยังไงอ่า
ก็มันจะออกหรือเปล่า นะโอ้โหเรียกได้ว่า art แต่ละอันเนี่ยอลังการทั้งนั้นเลย
อ่า ครับผมนะ
นะครับไม่รอช้าครับไปต่อเลยครับโอ้โหโปรมานี่ครับเหรียญตาสุริยันจันทรานะ
ครับ เหรียญตาสุริยันจันทรา ชื่อโคตรเท่เลยนะ
ก็ติดได้เฉพาะเอลฟี่กับแบ็กกี้นะ
ครับ
ก็เมื่อติดแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถที่จะใช้การ์ด support ลากออกจาก bench ได้นั่นเองครับผม
โอ้โห ใช้ได้นะ
ครับผม
มาริว
มาริวครับซึนาบาครับซึนาบาครับขออภัยครับ
ซึนาบะครับ โอเค ซึซึ
นี่คุมะ
ซิซึคุโม
คุโม ชื่ออุ้ยอ้ายเป็นฟอยนะแต่ว่าไม่น่าใช่โปเกมอนนะแต่เป็นปุ๊บอ้อเป็นโปเกมอนนะ
อ่า วาตาชิระกะนะ
นะครับผมฝ่ายสองต่อไปเลยครับ
ครับ นี่ฮะ เปิดมาเป็นปราเอเต้ครับ ฮะ มิซึโกโร่ครับ นะ โกรอนดะครับ เหมือนจะแลบไปแล้วเมื่อกี้นิดหนึ่งฮะโดเบิลครับอ่า
อะไรผมไม่มั่นใจนะ
แล้วก็ฮาฮาโคโมริครับ
ครับผมไปต่อนี่ครับโอ้โหนี่ครับเหรียญตาริบบิ้น
แห้งๆ อ่า
ใบนี้ติดได้เฉพาะนิมเฟียนะ
เป็นคอมโบกัน
ถูกต้องครับผมก็คือจะทำให้ลดไทที่หยิบนั่นเอง
โอ้โหก็คือถ้านิเฟียตาย
ห้าหมดสภาพ ใช่ติดให้กับนิมเฟีย
วีแม็กตายก็เหลือสองไพ่
ถูกต้องครับโอ้โหเหมือนแบบค่อนข้างที่แบบสเตทเบิลนิดนึงนะตรงข้ามกับ
อือหือ อ่า
เอ ดี พี เลยนะ
ตีสักสามอันนะลดสามไพ่
ครับไป ติดได้ทีละอันครับผมไปต่อไปครับโอ้นี่พิกาจู
โอเค ปิกาจูข้างกล่องเลย
มาด้วยนะนึกว่าไม่มากับเขานะ
แมนไทครับ
แมนไทยครับ
อีเอซัน
อีเอสซันครับและไปหลังโอ้เป็นไม่มีฟอยล์นะแต่เป็นการูราจู่โจมต่อเนื่องครับผม
การูร่าครับผม นี่ฮะ นี่ครับใบหลังขึ้นหน้าปุ๊บครับ
ไปเลยครับ
มาครับ ลูมาโครครับ อุ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะคุณ
แลบอีกแล้ว
ลาไปหยับโอ้โหคุณ
นะฮะต้องบอกว่าผม
GODDOG ที่พาแลบตลอดนะ
ไม่ถนัดไม่ถนัดซ้ายครับ
เอาล่ะครับขออภัยครับ
นะฮะ โอนิชิซุคุโมะฮะ
เดี๋ยววันหลังย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ได้ฮะ
พิกาจู
ปิกาจูมาอีกแล้วฮะ
แล้วก็อย่างที่เราแลบไปครับเป็นลีเฟียครับผม
โอ้โหเป็นลีเฟียนะ เรียกได้ว่าความสามารถตัวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ยังไงครับ
เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะเรียกการ์ดพลังงานพื้นฐานธาตุพืชได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับจะใช้ได้หนึ่งครั้ง
อ่าขึ้นมาติดที่โปเกมอนฝ่ายเรา
ถูกต้องครับผมนี้โชว์ให้ดูสักนิดนึง
นี่ครับ ตัวที่สองครับ อีวีตัวที่สองลีเฟียครับ
อือหือ
ผมไม่มั่นใจนะว่ามันมีแค่อีวีหรือเปล่า
อ่าครับผมแต่ถ้าผมไปแอบส่อง list มาเนี่ยแทบจะมีแต่
มันมีตัวอื่นหรือเปล่านะ
อี วี เลยนะถ้าเป็นเป็นการ์ด V เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่ามันจะออกครบทุกสีเลยหรือเปล่า
อ๋อ อ่านี่ก็สองตัวแล้วนะขาดอีกนิดเดียว
ครับ ใช่ครับ ไปต่อไปเลยครับเป็นไฟ
ฟราเอเต้ครับ
ครับผม ชิบิบิวครับ
ครับ
มาคาโก้ครับ
มาคาโก้ครับ
ยาซัมครับและใบข้างหลังเป็นฟอยล์นะเป็นโปเกมอนแล้วครับนี่ฮะ
ยันซัมครับ โซโรอาร์
โซโรอาร์คนะโอ้โปเกมอนตัวนี้เท่นะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นมานานแล้วเหมือนกันครับ
ครับผม
ต่อไปครับผม
นี่ครับมาเป็นอ่าเบโรบ้าครับฮิเมง ฮิเมงกาครับ แล้วก็เหรียญตาเอเลเมทัลครับผมนะฮะ
นี่ใบนี้นะฮะก็ใช้ได้ทั้งอ่าเขาเรียกว่า booster
ชาวเวอร์แล้วก็ทันเดอร์
ใช่ครับผม
ก็คืออีวีสามธาตุหลักนั่นเองนะสามธาตุแรกมิโลคาลอสครับ
ถูกต้องครับ ยอมต่อเนื่องนะ
กูชีตนะฮะมาหมดแล้วครับผม
แหมเป็นพลังจิตนะครูชีต ไปซองต่อไปเลยครับต่อไปครับเป็นชิบิรูดอนครับ
ครับผม
โดเบิลครับ
ครับ
มุสึโกโรครับ
ครับ
ฟาเบเบ้ครับและใบหลังโอ้เป็นโปเกมอนนะแล้วเป็นอ๋อไม่ใช่ครับเป็นเหรียญตาเอเรเมทันนะครับผมอีกใบหนึ่งเรียกว่ามาติดติดกันเลยนะสองต่อไปครับ
ฟาเบเบ้ครับ อีกใบหนึ่ง ใบหลังไว้ข้างหน้า
ไงฮะ
อีโมครับ
อีโมครับอิสซันครับ
อีเอซัน คูรุมายุ
ครับผม
มักแม็กและเอ้ย
เฮ้ยเอส
เอ้ยเอ้ย
อาร์ เหรอเฮ้ยเป็นนักเทรนเนอร์เหรอ
เอส อาร์ มา
เอสอาร์อะไรโอ้เป็นมาคูวะครับผมทำอะไรได้ฮะ
นี่ฮะโชว์ก่อนนะครับโชว์ก่อน
โชว์ก่อนนะ
ไม่ค่อยมีบ่อยๆนะโอกาสที่ผมจะเป็นคนเปิดได้ของหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ปกติจะเป็นคุณเอเกียร์
ได้ เอส อาร์ ใช่ไหม
อันนี้สามใบนี่มาจากฝั่งผมหมดเลยแล้วกัน
ใช่ครับผมงั้นขออนุญาตไปต่อเลยนะ
ไปต่อครับ
ขอมาโอ้นี่ฮะดีมบอลครับแต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นเป็นหยิบมาจากไพ่เหมือนกัน
อ่า
เรียกได้ว่าโหเห็นเห็นแล้วนะว่าอีบุยนี่มาสายไพ่เหมือนกันนะ
ครับผม
เรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกับในการเซตไพ่เหมือนกันนะไม่แน่อาจจะมี
ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ได้หยิบจากไพ่เนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆว่าแบบว่ามันสามารถใช้จากมือได้หรือเปล่ามันจะมีค่าเท่าเน็ตบอลเลยนะ
ต้องรอดู ไม่ชัวร์จริงๆครับผม ครับผม คุรุมายุครับ
ครับผม
ชิบิชิราสึครับ เนียสครับและอ้าวมาแล้วผมแล้วผมมาแล้วธาตุอะไรเอ่ยธาตุน้ำครับเป็นอ๋อมีทั้งเชอร์กับกาเซีย
เนียบ เฮ้ย น้ำ ชาวเวอร์หรือเปล่า อ๋อ
ได้สองแบบได้สองแบบเพราะเป็นชาวเวอร์ครับจู่โจมต่อเนื่องนะครับผมนี่ฮะสีสันสวยงามครับ
ชาวเวอร์ครับผม งามงามครับ
มาพร้อมกับวิวชายทะเลนะเนี่ยพร้อมไปเล่นน้ำให้สดชื่นกันเลยทีเดียว
นี่ฮะ ครับผม
ไปเลยฮะ
ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะ
ใช้ใช้ใกล้เลยฮะ
ใช่สงกรานต์ปีหน้า
จะวนจะวนไปสองสามรอบแล้วนะ
ครับผม
เอาละครับคุณเออคุณคอนดอกครับ
นี่ครับมาก่อนเลยครับเอาใบหลังขึ้นมาข้างหน้าครับวับ
อ๋อโอ้โหมาติดๆเลย
เหรียญตา ใบอันนี้คือเอาไว้ติดอะไรครับ
รีเฟียกับอ่ากาเซียนะครับผม
กาเซีย ชินาบาครับแมนไท
ครับผม
ยัดซัมแล้วก็มารุมายครับผม
นะครับโอเคเดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงนะครับก็คือใบนี้เนี่ยถ้ากาเซียหรือรีเฟียติดนะครับ
ครับ
ก็จะลดจุดอ่อนนะรวมถึงลดค่าหนีด้วย
โอ้โห โอ้โหหนีศูนย์แล้วก็มีจุดอ่อน
ถูกต้องครับโอ้โหเรียกได้ว่าเสริมความแกร่งให้
ใช้ได้
สองตัวสองทั้งสองตัวนี้เลยนะ
ครับผม
ครับผมเนี่ยครับใบนี้ผมว่าโอ้โหเป็นเป็นใบที่กาเซียกับอ่า รีเฟียนี้ต้องใช้จริงๆนะ
อ่าโอเคฮะ
นะครับ หาซองต่อไปครับ
มาครับ
ตัดรอเลยก็ได้ฮะ
นะเดี๋ยวผมจะ อยากโชว์วิธีการเปิดแพ็คแบบบางคนอยากเก็บซอง
อ๋อเพิ่งเห็นเทรนเนอร์ครับพี่สาวกลิ่นอโรมา
อ่า
เรามีการ์ดพี่สาวไปแล้วอันนี้พี่สาวกลิ่นอโรมา
อันนี้คือหอมกว่าเดิมนะฮะ
ผ่อนผ่อนคลายมากขึ้นครับ ชิปบีบิวครับ
ครับผมปลาไหลของเราแล้วก็เนียบนะฮะ
เนียสครับผม
โซรัว
โซรัวครับและข้างหลังว่าเป็นโปเกมอนครับเป็น
ชิโรเดซึนะครับผมเนี้ยบางคนนับซองสวยนะไม่อยากตัดอาจจะอยากเก็บซองไว้
ชิโรเดซึนะครับผม ครับผม คุณก็ล็อกโชว์ฉีกใช่ไหมฮะ
นี่ ใช่ครับโชว์ฉีกฮะเราจะฉีกจากข้างหลังกันนี่ฮะแบบนี้ อ่า
ไม่เป็นไรครับ
พยายามให้มันสวยที่สุดนะ มันจะได้คงรูปร่างของซองไว้นะเผื่อบางคนอยากเก็บซองเก็บซองอะไรนี้อ่า
ครับ อ่าเก็บซองไว้ยังซองเก็บได้อยู่ เนี่ยเป็นบิริบิริรามะนะ
เอาข้างหลังขึ้นมาก่อนปุ๊บอ่าแฟชั่นมอลครับผม
อ๋อขึ้นมาก่อนโอ้สเตเดียมเราเพิ่งเคยเห็น เป็นแฟริงฮอลนะ
บอกว่า
อือแฟชั่นฮอล
ผู้เล่นสองฝ่ายเนี่ยสามารถเอาไอเทมติดโปเกมอนเนี่ยที่อยู่บนกระดานเนี่ยกลับขึ้นมือได้
อ๋อเรียกได้ว่าชักกลับได้
ใช่เปลี่ยนของอ่าอะไรอย่างนี้
อ่าเผื่อเจออะไรที่มันแปลกๆนะ
อ่าแฟชั่นมอลไปครับบิริดารามะ
บิริรามะจู่โจมครั้งเดียวครับ
ชิซุคุโมะมาริวและมาเปิดเซียน
อ๋อนี่ครับแปลงร่างครับเป็นเปอร์เซียนเลยครับจากเนียสครับ
ครับผมนะ
ต่อไปครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับอาจจะลุ้นเป็น เอส อาร์ สองใบได้นะ โอ้นี่ครับมาคูวะครับมาแล้วครับใบธรรมดาครับ มัคคาโก้ครับ ฮินบาสครับ อีวุยครับโอ้ยอย่างนี้นับรวมได้ไหมเนี่ย
อีวุย
แล้วอุ้ยแปลงร่างวะเนี่ยไหนมันแปลงร่างวะเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอเพราะโอ้เป็นมาชาโด
โอ้โห มาชาโด
จู่โจมต่อเนื่องนะนี่ผมขออนุญาตเอาอีวุยรวมกับพี่น้องเขาหน่อย
ครับผม อ่าครับผม
<laughs> นะ
โอเคมาชิโรเดซึนะครับ
ครับผม
แมนไท
แฟนชายครับ
โกรันดะ
ครับผม
ชิซุคุโมะครับ
ครับ
เหรียญตาสุริยันจันทรานะ
ครับติดโดยเฉพาะเอลฟี่กับแบ็กกี้เท่านั้นนะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่เฉพาะของแต่ละตัวนะครับผม
ครับผมก็เราผ่านมาหนึ่งแถวแล้วก็ได้ไปกันไวขึ้นเพราะว่าการ์ดทุกใบก็น่าจะเคยเห็นกันแล้ว
นี่ฮะ ดีมบอลครับ โอ้นี้ชื่อคุมะคุโมะครับ
ครับผม ปลาเบเบ้
พาเบเบ้ครับ มาริวครับและโอ้โหเป็นไคลอสครับผม
มาริว ไคลอสฮะ
นี่ครับเป็น
เทรเชอร์เอเนจีอีกครั้งหนึ่งนะฮะปิกาจู
ที่อีกแล้วนะ ครับผม
โดเบิลครับ
อยู่นี่มาสามตัวนะ
มาคาโก้ครับ กิโมนะฮะหมดแล้ว
ไปแบบรวดเร็วนะ ต่อไปครับนี่ครับชิบิรุดอนครับ
ครับ
เบโรบาครับ
ครับ
คุรุมายุครับซึนาบะและใบสุดท้ายเป็นอะอะอะมาอีกแล้ว
อุ๊ย
มาอีกแล้ว
ยังไง
เป็นน้องวุยสีสีอ่า
อ้าว กาเซียหรือเปล่าครับแบบนี้
กาเซียหรือเปล่าผมว่าไม่น่าพ้นนะ และเป็นพึบนี่ฮะเป็นกราเซียฮะมากับเกล็ดน้ำแข็งฮะเย็นชื่นใจเลยทีเดียวฮะ
ยิ่งกว่าน้ำแข็งใสบิงซู
ถูกต้องฮะโอ้โหมามาเพื่อความน่ารักของน้องนะ
ครับผม
เรียกได้ว่า
เรียกว่าดับร้อนกันช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินประเทศไทยนะฮะ
ดับร้อนเลยใช่ครับผม ฮะร้อนเฉพาะในนี้หรือเปล่าฮะ
<laughs>
<laughs> นี่ครับไปซองต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
นี่ครับ ปุ๊บ อ่า เป็นชิบิรุดอนครับ
ครับผม
มาลิลิฮะ แล้วก็นี่ฮะร่างโฮโลละก่อนโวของเขาชิซึคุโมะครับ
ครับผม
แล้วก็ อุ๊ย
โอ้โห
ฟาเจสครับ
ปาเจสนะครับผมไปครับไปซองต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาอีกแล้วครับเนียสครับเจ้าเจ้าประจำครับนี่ฮะเอียสซันครับ
เนียสครับ ครับ การูร่าครับ
การูร่าครับโอ้โหนี่โอ้โหเพิ่งเคยเห็น
ยังไงครับ เครื่องดื่มเชคด่วนจี
เครื่องดื่มเช็คด่วนจีก็คือสามารถที่จะใช้กับโปเกมอนให้ให้โปเกมอนวิวัฒนาการเลือกร่างวิวัฒนาการได้หนึ่ง
ครับ
หนึ่งตัวบนกระดานนะครับผมแล้วมาแปลงร่างได้เลย
อ๋อ
เรียกว่า turn แรกสุดก็ใช้ได้แล้วเห็นเขาเขียนอยู่
โอ้โห แต่ว่าใช้แล้วจบ turn เลย
ถูกต้องครับผมเรียกได้ว่าเหมาะกับ
อ่า
turn แรกสุดๆเลย
แต่ใช้แล้วโวเลยนะ ก็กดรวดเร็วนะ
ไม่ต้องหาด้วยนะ
ครับ
เรียกได้ว่าใบนี้ก็คือเอาอะไรมาได้เลย
อ่า
ครับผมไปต่อไปครับโซรัวครับผม
โครัว แล้วก็หมดแล้วครับผมนะ แล้วก็มาทางผมต่อครับฝั่งนี้
อ่ะครับไปต่อไปครับ
ฟลาเบเบ้ครับ
ฟราเบเบ้ครับ
บิริดามาครับเครื่องดื่มเชคด่วนจีอีกแล้วนะ
วิเดมาครับ เอามาติดๆกันเลยนะ
การูล่าแล้วก็แมนทายครับ แห้งๆกันไปครับ
ครับผม
แต่ยังเหลืออีกหลายใบครับ
นะครับ ถูกต้องครับนี่ครับเหรียญตาใบไม้หิมะครับ
ครับ โกรอนดะ
โกรอนดะครับคุรุมิรุครับ
ครับ
แม็กมัดครับมัดแม็กและ
มักแม็กแม็กมัด ฟาเดเด
ฟาเลนเต้
ฟาเลเต้
ฟาเอนเต้ครับฟาเอนเต้
มาครับ เหรียญตรงเหรียญตาครับ กันไป มิซึโกโร่
ครับผม อือหือ
โซรัว อีเอสซัน และ
มาไหมฮะใบสุดท้าย
ไอ้ เฮ้ย โอ้โห เห็นขอบแล้ว เหมือนจะเป็น วี แม็ก
อ้าว วี แม็ก ยังเหลือหนึ่ง
ผมว่าจะเป็น บูสเตอร์ วี แม็ก
ไม่ใช่เป็น
ไม่เอาบี
V ธรรมดาเป็น booster booster วี
วีธรรมดาครับผม
แม็ก ยังไม่มา
นี่ครับ
booster นะมากับเปิดไฟที่ร้อนแรงนะครับผมแหมเรียกได้ว่าโอ้โหมีแต่อีวุยนะโอ้โหประทับใจอ่ะ
บูสเตอร์ครับผม ต้องดูว่าเราจะได้ Thunder หรือเปล่านะ ถ้ามากันครบก็เป็นบูสเตอร์ Thunder ชาวเวอร์สามตัวเลยนะไป
อ่าใช่ครับผมนี่ครับ ขออนุญาตครับมาครับไปต่อไปครับให้ผมสับยังนี่ผมตกใจไปแล้วนะ
ไม่รู้ <laughs> อ่า
มัวแต่ดู booster V แล้วไม่แน่ใจนะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะเป็นชิบิชิราสึครับเอ็นบาสครับ
ครับ อันบายครับ
ฮิเมงกะครับ
ครับ
และนี่ครับฟอยครับเป็นลาลักลาดครับ
ลากลาด <laughs> ลากลาดลาการ์ด
ลักลาดครับ
โอเค ลากลาด
ครับผม
แฟชั่นมอลครับ
ครับผม
อินบาร์ครับ โรตอม โดเบิล และ และ และมูมาโครครับ
โอ้หมูกรอบ ยังเหลืออย่างน้อยหนึ่งสล็อต
อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อ่ายังเหลืออีกน้อย
อ่ะขั้นต่ำเหลืออีกใบหนึ่ง
ขั้นต่ำเหลือไปหนึ่งหรืออาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้
อ่า
นะฮะนี่ครับมาครับพี่สาวกินอโรมาครับ
อโรมาอีกแล้ว
บิริบิริดามาครับโอ้มาบ่อยเหลือเกินนะไม่รู้กี่ใบแล้วนะ
ครับ คูชีครับ
คูชีสครับแม็กแม็กแม็กครับอ๋ออ๋ออ๋อ
มักแม็ก แม็กมัก เอ้ยเอา
เดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่า สีดำๆแบบนี้
น่าจะแบ็กกี้
เอ้ยโหตัวนี้ของดีเลยนะเปิดมาเป็นนี่ครับ
แบ็กกี้ครับผม
เป็นแบ็กกี้ วี แม็ก นะครับ จู่โจมครั้งเดียว
อา
ใบนี้นี่คือความสามารถคือถ้าเขาโวใน turn นั้นเนี่ย
ครับ
จะสามารถเรียกโปเกมอนบน bench
ของฝ่ายตรงข้าม
ขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้ ใช่
อา เหมือน อ่าไลแคนล็อก
ถ้า อ่าถ้าถ้ายังจำกันได้มันมันไลค์ล็อกใช่
ไลแคนล็อกจีเอ็กอา
จีเอ็ก
หรือว่าเป็น
คล้ายๆกัน
Boss Order นั่นเอง
ถูกต้องครับผม
คำสั่งของบอส
เรียกได้ว่าเป็นเรียกว่าอีกหน่อยเนี่ยใบนี้อาจจะอาจจะใช้กันเยอะมากอ่ะ
อา ยิ่งใน deck
เรียกว่าง่าย
Eternatus นะ
โอ้โหนี่ฮะแล้วนี่ครับเป็น วี แม็ก สองตัวนะตอนนี้
ครับ
ต้องมารอที่เหลือคือลุ้นเรียกว่าไงเป็นสล็อตพิเศษจ้ะ
อา เอส อาร์ หรือว่า
นี่
V หมดยังครับ?
จริงๆแล้วเนี่ย อ่า นี่คือเรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็น standard ของหนึ่งกล่องแล้วกัน ประมาณนี้
อ๋อเจ็ดใบแล้วอา
เจ็ดใบแล้ว ถ้าเสริมขึ้นมาเนี่ยคือพิเศษละ
อา มาริลิครับ ยันซัมครับ
ครับผม
แล้ว อ้าว เหมือนจะตัดผิด
โห เพิ่งจะแปลงร่างมาฮะไรชูครับ
ไรชูแล้วก็เสียตาริบบิ้น แล้วก็ซีบิบิวครับ
ครับผมนี่ฮะแล้ว
อามา
ทีผมนะ
ครับ
หมดยังฮะคุณธนดลครับ
ผมเหลือหนึ่งซอง
เอาโอเคยังอยู่นะอ่ะผมก่อนแล้วกัน
ก็ดูกันว่าจะมาตรงนี้หรือจะมาตรงผม
โอเคครับ มารุไมครับ
มารุไม
โรตอมครับ
อีวุย
อีวุยมาแล้วเอาไปหลุยด้วยกันครับคูรูมิรุครับและโอ้เป็นฟอยแต่ว่ารู้สึกจะเป็นเป็นเป็นโปเกมอนโอ้นี่ฮะเอนเต้
คุคุ ละ เอนเต้ครับ
จุดจมครั้งนี้โอ้ art สวยเหมือนกันนะ
วุบวับวุบแวบ
ยุบวับวุบวับนะ
อา
เป็นหนึ่งในสามหมานะหมาเทพนะ
แล้วก็ซองสุดท้าย มาดูกันว่าจะมาตรงผมหรือเปล่า
อือฮึ
หรือว่ามันจะมาเน้นแห้งๆกันแค่นี้
ครับผม
ปุ๊บ มิโลคารอสก่อนฮะ
อ่าครับผม
ใบหลังสุดครับ แล้วก็โอนิชิซึคุโมะมาคาโก้ครับ
ครับผม
พิคาจูและใบสุดท้ายครับ เหมือนจะแวบๆซะด้วย อา
ครับโอ้เป็นโซโรอาร์คนะโอ้น่าเสียดายไปนะครับผม
ครับผม
เรียกว่าก็ครบแล้วนะใน
อา
สามสิบสองนะของ
ครับ
ฮีอุยอีโร่
ไม่ได้มีใครอิบแอป อุ๊บอับอับอะไรไว้ใช่ไหมครับโอเคครบนะฮะ
ถูกต้องครับผมก็ออกมาเนี่ยนะ rate ปกติเลยนะเป็นเจ็ดใบนะ
ครับ ครับผม
สอง วี แม็ก สี่ วี แล้วก็หนึ่ง เอส อาร์
อา ครับผมก็เรียกว่าเป็นเรตปกตินะ
นะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆบล็อกเนี้ยแอบแอบมีกิมมิคนิดๆหน่อยๆ
ยังไงครับ กิมมิค
เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพราะว่าผมไปเห็นมาในต่างประเทศเขาพยายามจะเอาอ่าโปเกมอน
อา อา
อ่าที่เรียกได้ว่ามี art เชื่อมกันอยู่
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวลองดูนี่ฮะอย่างเช่นสามตัวนี้ครับ
ยังไงครับ?
ถ้ามองดีๆเนี่ยมันมาจาก art เดียวกันนะครับ
มันต้องต่อยังไงครับ?
อ่าอย่างอย่างเห็นไหมฮะตรงนี้จะมี
อา
หางของเจ้าซินาบะนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมและในขณะเดียวกันก็มีมุสโกโร่ก็เห็นในส่วนล่างของเจ้าซูบาบะนะฮะมันก็จะเป็น
อา
art ที่อยู่ในเรียกว่าอยู่ในชายทะเลเหมือนกัน
อ๋อนะครับ
นะครับ รู้สึกจะมีอีกชุดหนึ่งด้วยนะ
ไหนครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะใช้เวลาสักครู่นะ
อา แล้วก็เป็นเหมือนจิกซอว์ไปต่อ ๆ กัน
ถูกต้องนี่ครับจะเป็น
ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียงยังไงนะมันเรียงอย่างงี้
เนียสนะครับ
หรือว่ามันจะเรียงแนว แนวนี้ครับขออภัยด้วย
ครับผมนี่ครับเป็นเนียสเป็นโดเบิลนะครับ
อะฮะ
ถ้าลองสังเกตดีๆเป็น art เดียวกันนะอีกใบเนี่ยผมเดี๋ยวขออนุญาต
อา ๆ ๆ ๆ ใช่ครับต้นไม้แล้วก็ทาง
อ่าเป็น อันนี้อันนี้มันจะไม่ค่อยต่อกันเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนลำดับเหตุการณ์
โอเค
อ่าเหมือนลำดับเหตุการณ์ว่าอ่าเจ้าโนเบิลเนี่ยเดินมาก่อน
ครับ
แล้วก็อ่านี่ฮะแล้วเหมือนกับ
คูชีส
อ่าเนียสเนียสก็เดินตามมาด้วย แล้วก็คูชิก็เดินสวนกลับมา
อ่าก็คือสวนกันไปสวนมา
เรียกได้ว่าเป็น เป็น art ที่มีเหตุการณ์เดียวกัน
อ่าครับผมเป็นสยามพารากอนเลยนะเดินสวนไปเดินสวนมาอย่างนี้
<laughs> ครับผมก็เรียกว่าเป็น
มีอีกไหมครับมีอีกไหม
ผมที่ผมเห็นนะ มีมีมีสองสอง
สองแบบ
สองแบบนะครับ
ก็คือเจ้าสามตัวนี้
ใช่ครับผม
กับสามตัวนี้โอเคครับ
ใช่ครับผม เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคเล็กๆของของบล็อกแล้วกัน
อ่าหรือว่า
นะเป็น art ของโปเกมอนที่รวมมาอยู่
ใคร รู้ว่ามันมีอีกอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม
อาจจะมีอะไรที่เรายังหากันไม่เจอหรือเปล่านะลองลองดูว่าเขามีกิมมิคอะไรซ่อนอยู่ในบล็อกหรือเปล่านะครับผม
อ่า แล้วก็ชุดนี้ครับแน่นอนว่าเป็นที่ต้องการของหลายๆคนถ้าผมอยากได้ต้องยังไงครับคุณเอ็กเกียร์
แน่นอนครับ แน่นอนครับตอนนี้ครับเรียกว่าหาจับจองค่อนข้างยากนิดนึงนะคุณเพื่อนก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ครับผม
Facebook LYNX Trading Post นะครับผม
ครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผม GODDOG ครับ
ผมเมกเกียร์ครับ
ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับและยังสามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางด้านนี้เลยครับ